และนี่ก็คือแป้นติดหมวกแบบไม่ต้องปั้นกาวอีพ็อกซี่ สวัสดีครับผม MisterBoBo วันนี้มีของมาแนะนำสำหรับกล้อง action camera นะทุกคน เป็นแป้นติดหมวกกันน็อกที่ไม่ต้องปั้นอีพ็อกซี่ไปแปะ ก็เป็นมาสำเร็จรูปแบบนี้เลยสำหรับกล้อง action เท่านั้นนะครับ นี่มีภาพให้ดูว่าถ้าติดแล้วประมาณไหน ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันไป เรามาแกะกันทุกคน กล่องก็ไม่มีอะไรครับ กล่องเล็กๆ โอเค แกะเลย ชืบ เอ๊ะ อะไรเอ่ย แนะนำให้ติดแผ่นกาวทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการใช้งานครับ เขามีข้อแนะนำมาให้ด้วยนะทุกคน โอเค ในกล่องเหลืออะไรไหม วงเหวงว่างเปล่านะครับ โอเค นี่วางไว้นี่ก่อน อ่า อย่างแรกที่เห็นเลย มีเจ้านี่ มีอันนี้ มีตัวนี้ แล้วก็มีกาวสองชั้น อ่า กาว สาม เอ็ม กาวสองหน้า อ่า ตัวแรกที่เป็นตัวพระเอกของเรา ก็คือเป็นอารมณ์เหมือนเป็นบานพับอะอืม แกนเป็นเหล็กทุกคน ไม่ได้เป็นพลาสติก โอ้ แอบมีตำหนินิดหน่อยฮะ เข้าใจได้ครับ <laughs> งานจากประเทศชิงนะครับ มันก็มีตำหนิบ้าง พลาสติกก็ดูหนาดีครับ ไม่ได้กองแก๊งเท่าไหร่ อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ดูสิ คืออะไร น่าจะเป็นตัวที่สำหรับคล้อง อันนี้แปะ แปะกับหมวก และนี่คล้องเพื่อแบบว่ากันแบบอุบัติเหตุหรือว่าหลุดกระทันหัน น่าจะเป็นตัวช่วยแบบคล้องไว้ไม่ให้ตกไปนะครับ เวลามันหลุดเลยก็ยังห้อยอันนี้ได้อยู่ ก็ยังเซฟได้ระดับหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นประแจของมันนะครับ น่าจะไว้ไขแบบเนี่ยฮะ ไขกับตัวนี้ ด้านนี้ก็ไขกันนี้ ส่วนไอ้รูเล็กนี่ก็ไขตัวน็อต แถมประแจด้วยนะครับ แล้วก็กาวสองหน้า สาม เอ็ม สำหรับติดแบบนี้แหละนะครับ น่าจะติดอย่างนี้นะอืมมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองติดดูแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นไงกับหมวกของผมนะครับ อันนี้เป็นโนแลนนะครับ เป็นโนแลน ก็ตรงนี้ก็เนี่ย มันก็จะมีตัวช่องระบายอากาศตรงคาง ไม่รู้ว่าจะติดไหม แต่เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมขอติดตั้งก่อน พอติดเสร็จแล้วเนี่ยก็พยายามกดให้มันแน่นๆนะทุกคน กดแน่นๆไปเลย ไอ้นี่จะพับก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น มันจะเป็นเหมือนโฟม มันเป็นรูปอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับ กดให้มันแน่นๆไปเลย ติดเสร็จแล้วครับทุกคนก็ปัญหาที่พบเลยณตอนติดก็คือเนี่ยฮะ มันจะยังมีช่องอยู่บ้างนะครับ ช่องของที่เป็นช่องกาวช่องอากาศเนี่ย โอ้ยกล้องไปโฟกัสเนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยยิ่งแบบตรงไหนที่วาวๆเยอะก็ กาวมันก็แปะได้ไม่เต็มที่ครับ นี่คือข้อบกพร่องของมัน จริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อบกพร่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าหมวกแบบว่ามีพื้นที่แบบโค้งรับกาวมันก็จะแน่นนะครับ ไปดูหลังเห็นไหม มันก็จะแบบ มีช่องนิดนึงนะครับสำหรับหมวกของผม มันก็ เป็นข้อจำกัดนะครับของแต่ละหมวกก็ต้องลองดู โอ้ย นี่ครับ เปิดปิดได้ไม่ติดเลย อ่า อันนี้ก็แล้วแต่หมวกแต่ละ ยี่ห้อแล้วกันนะครับ ว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหน แต่ก็โดยรวมกาวก็แปะไปเกิน หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปะเกินครับ เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่กาวอาจจะไม่ได้ติด แต่ก็แน่นครับ ตามคำแนะนำก็บอกว่าให้ติด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ ก่อนจะเอาไปใช้ แต่ผมทำให้รีวิวให้ดูก่อนแล้วกัน อยู่ประมาณนี้เลย โอเคอยู่นะทุกคน ใช้ได้อยู่ ส่วนไอ้เจ้าสายกันตกเนี่ยฮะ จะเอาไป ติดตรงไหนก็ได้ของหมวกนะครับ จะติดข้างๆนี้เลยก็ได้นะครับ ติดกาวแปะเหมือนไอ้ตัวนี้เลย แปะแล้วก็เอา เนี่ยเชือกเนี่ยคล้องกับขาก็ได้ หรือจะคล้องกล้องก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ อ่า ขี่ๆไปแล้วเกิดอุบัติเหตุไอ้นี่หลุดปั๊บ สายคล้องก็คล้องกล้องไว้ อาจจะห้อยต่องแต่งต่องแต่ง เราก็หยุดรถ แล้วก็ยัง เก็บ กล้องเข้ากระเป๋าได้นะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เอากล้องมาติดเลย ก็อยู่ประมาณเนี้ยทุกคน ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้สูงเกิน ไม่ได้ต่ำเกิน อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าต้องการจะให้มันอยู่ประมาณไหน สำหรับผมว่าอันนี้ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวผมต้องลองไปเทสอีกครั้งว่ามุมกล้องมันโอเคไหม เพราะว่าทำ motovlog เนี่ย มุมกล้องจะต้องเป็นอ่าท้องฟ้าส่วนหนึ่ง ถนนส่วนหนึ่ง แล้วก็หน้าปัดส่วนหนึ่งครับ ก็ต้องลองดูว่ามันได้ไหม โอเคอยู่นะ ว่ามันโอเคเลย เดี๋ยว ใช้ไปสักพักเดี๋ยวผมจะมา after review นะครับ ว่ามันใช้ดีไหม มันโอเคไหม ตอนนี้เป็น แบบเพิ่งผมก็เพิ่งแกะเมื่อกี้ แล้วก็มาลองให้ทุกคนดูเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ